คลอดธรรมชาติเราต้องเข้าป่าไหมครับนั่นน่ะสิ เอ๊ะ ต้องไปปรึกษากรมป่าไม้หรือเปล่าคลอดช่องทางธรรมชาติ <laughs> เออสนุกจังเลย เอาอีกเอาอีก มีคนตบมุกให้ไหมคะ อยากเห็นหน้าแสนดี แต่ตอนนี้รู้สึกว่าท้องแข็งมาก อิ่มหรือว่า ยังไง เอ๊ะ ยังไง <laughs> รู้สึกท้องแข็ง ท้องแข็งนี่อิ่มหรือว่ายังไงฮะแสนดี ไม่รู้สิ <laughs> ปกติแล้วเวลากินอิ่มมากๆท้องมันจะแข็ง นอนเยอะๆ ถ้าคลอดแล้วกลัวจะไม่ได้นอนแล้วนะคะ มีแต่คนแบบ มีแต่คนบอกนะ เพราะว่าเข้าสู่สมาคมนอนน้อย บางคนก็ต้องแบบ บางคนต้อง สลับกันอะแบบสลับพ่อนอนแม่เลี้ยงลูก แม่เลี้ยงเอ่อแม่นอนพ่อเลี้ยงลูกอะไรอย่างงี้ แต่ว่า อืม เนี่ยตอนเนี้ยแข็งอยู่ <laughs> ก็คือแบบว่าเพิ่งกินอิ่มด้วยไง ก็เลยเดี๋ยวขอสังเกตอีกแป๊บหนึ่งว่ามันแข็งเพราะอะไรนะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปอาบน้ำนอนแล้วมันยังแข็งอยู่ก็ เอ๊ะ เข้าห้องน้ำบ่อยไหมคะ ช่วงกลางคืนก็ลุกบ่อยค่ะ ลุกบ่อยเหมือนกัน เพราะว่า ปวดฉี่ น้องโก่งตัวอะถ้าเกิดโก่งตัวเราจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนเนี้ย แยกไม่ออกระหว่างท้องแข็งอิ่มหรือท้องแข็งไม่ปกติ ตอนนี้กำลังรออยู่ เพราะว่า เพิ่งกินข้าวไปด้วย <laughs> กินไก่ไป คลอดเดือนหน้า พรุ่งนี้ก็เดือนหน้าแล้ว พรุ่งนี้ก็กันยาแล้ว คลอดเมื่อไหร่คะ คลอดเดือนกันยาค่ะ แต่ยังไม่รู้นะว่าน้องจะมาเมื่อไหร่ กี่วีคแล้ว สามสิบห้าบวกห้าแล้วค่ะ <coughs> สามสิบห้าบวกห้า เหลืออีกประมาณเท่าไหร่กี่วีคนะ สี่วีค สี่วีคก็ครบ สี่สิบพอดี <coughs> อร่อย ว้า แม่กินน้ำหัวปีไป คือกินมาเรื่อยๆแล้วกินมาตลอดเลยนะ เพราะว่ามันสดชื่น <laughs> มันเป็นน้ำน้ำหัวปีที่แบบกินแล้วแบบอร่อยอ่ะ คือกินแทนพวกน้ำหวานหรือน้ำอะไร ซึ่งอันนี้มันไม่มีน้ำตาลเลยอ่ะ มันได้ความหวานมาจากแครอท เออนะแครอทแล้วก็มีพลูมีอะไรนะ มี แครอทด้วย เขาใส่อะไรบ้างลืมดู อินทผลัม เออ มันก็เลยแบบมีความหวานอ่อนๆ เพราะปกติเปาจะไม่ค่อยกินแบบอะไรที่มันหวานเกินไปนะ น้องแสนดีง่วงแล้วค่ะ ปกติแสนดีตีสองถึงตีสี่ตลอดเลย แฮปปี้มาก น้ำหนักแม่ขึ้นมา น้ำหนักแม่ขึ้นมาอ่าสิบห้าโลกว่าๆแล้วค่ะ ไม่รู้จะแตะถึงยี่สิบหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน อีกแป๊บหนึ่งอีกสักห้านาทีเดี๋ยวพี่ปอลงไลฟ์ดีกว่าจะไปอาบน้ำเพราะว่า จะไปนอนด้วย ดูว่าท้องแข็งเนี่ยมันแข็งเพราะอะไร แข็งเพราะกินอิ่ม กินเยอะเกินไป หรือว่าแข็งเพราะ แสนดีท้องแข็งยังไง งง อ่า คนแรกแสนดี คนที่สองล้านดี เออ เถิกเลยทีเดียวพี่อาราม ชื่อ ชายรุ่นนี้ แต่ปกติแล้วอะถ้าเกิดช่วงประมาณแบบสี่อ่าช่วงประมาณห้าหกเดือนอะแสนดีเขาจะ ถีบมากๆในช่วง หกโมงเช้าแปดโมงเช้า เอ่อ หลังกินข้าวแล้วก็จะเป็นอีกทีก็ประมาณสามทุ่มแต่ตอนนี้เวลาเขาเปลี่ยนค่ะเวลากลายเป็นแบบช่วงตีสองตีสี่ นั่นแหละ <laughs> ช่วงที่แบบถีบถีบเยอะๆเลย อืมนั่งนานไม่ได้หายใจไม่ออกของเปาอ่ะจะทรมานในช่วงแบบช่วงนอนนะ เป็นเฉพาะช่วงนอนนะคะช่วงเดินช่วงช่วงนั่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเลยขอบคุณมิวมิวค่ะ ช่วงเดินช่วงนั่งแม่หายใจได้แต่ว่าช่วงนอนอ่ะคือแบบเป็นอะไรที่แบบเราปวดก้นกบแล้ว ตะแคงอะไรเงี้ยมันจะมันยากมากเพราะว่าเหมือนเราแบกแบกอะไรไม่รู้ไว้ <laughs> แล้วต้องพลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยอืม กี่เดือนแล้วคะ แปดแล้วค่ะกำลังจะเข้าสู่เก้าแล้วไปไปดีกว่าไปอาบน้ำดีกว่า เขากับตัว หมายถึงว่า หมายถึงว่าอะไร ช่วงนี้เขากับตัวหรือว่าอะไรคะ คุณแม่จะทำ vlog ตอนคลอดไหมคะ <laughs> ไปติดตามช่วงนี้คือแบบไม่ค่อยได้ทำบ้านอ่าบ้านแดงเลยอะเพราะว่าคุณแม่ก็รู้สึกว่า เอ่อเหนื่อยด้วยอะไรด้วยคือเล่นคนเดียวหลายช่องทางมากเล่นบ้านแดงบ้านดำบ้าน บ้านอะไรอะ บ้าน ติ๊กต็อก คือคือทุกบ้านบ้านฟ้าอะไรเงี้ยคือแบบแม่เล่นคนเดียวเลยนะคะ แล้วทำคอนเทนต์ก็คือทำเอง ก็คือแบบว่าช่วงนี้ก็ถ้าเกิดมีเวลาพักผ่อนก็คือพักก็เลยไม่ค่อยได้แตะบ้านแดงเท่าไหร่ แต่ถ้ามีโอกาสก็คงจะถ่ายมาให้ดูนะ น้องผู้หญิงหรือผู้ชายคะอุ้ยน้องผู้หญิงค่ะคุณเป็นต่อกับคุณออน คุณออเหรอ พาแสนดีอาบน้ำพักผ่อน <laughs> คุณบังออนยังไม่หลับ อ่าแสนดีดิ้นแล้วแสนดีดิ้น เป็นการเตือนว่าไปอาบน้ำกันเถอะคุณแม่ ไปอาบน้ำกันดีกว่า พักผ่อนค่ะ คลอดเดือนไหนคลอดเดือนกย กย เก้าขวบแล้วชื่อแสนดีอ๋อ ที่จริงชื่อแสนดีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ แสนดีก็มีแบบ หลายคนมากเลยในวงการอะไรเงี้ยที่ลูกชื่อแสนดี แล้วก็ เอ่อ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเออ ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่แบบชื่อจะซ้ำกันอะไรอย่างงี้ชื่อเปาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายก็มี <laughs> ได้ไปหาพระอาจารย์บ้างไหมไม่ค่อยเลยแต่ไปในช่วง น่าจะช่วงต้นปีนะต้นปีเปาไปมานะคะแต่ไม่ค่อยได้ไปเลย โอเคขอตัวไป อาบน้ำแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายวันนี้มาร้องเพลงให้ฟังแค่เพลงเดียว ใครมาทันบ้างเนาะ ว้า ลั่นตลอด โอเค บ๊ายบายค่ะฝันดีนะทุกคนนะคะ อยากเห็นเหรอ มีแต่คนอยากเห็นช่วยเลี้ยงด้วยไหม อยากเห็นอย่างเดียวไม่ได้ต้องอยากช่วยเลี้ยงด้วย <laughs> บุยบุยค่ะฝันดีบุยบุย บุยบุยค่ะบ๊ายบาย good night ค่ะ แสนดีบ๊ายบายค่ะกระดุกกระดิกอยู่ในท้องใหญ่เลย ไปบ๊ายบาย